มาแล้วลูกจ้าชุดโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูอยากได้ก็โกวาที่เส้นไม่ได้ ลูกสาวเราว่าลูกสาวเราเฮ้ชุดโกวาทำไมโคตรเท่พ่อแม่เอาว่าจากที่ไหน
ปาน
อะไรกันนะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูอยากใส่ก็โกวาไม่เส้นไม่ได้
ปาน
มาแล้วลูก
ทำงาน
มาแล้วลูกจ้าชุดโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูอยากใส่ก็โกวาที่เส้นไม่ได้ มาแล้วลูกจ้าชุดโกวาที่หนูอยากได้ มาแล้วลูกจ้าชุดโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูอยากใส่ก็โกวา
ปาน เบา
มาแล้วลูกจ้าชุดโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูอยากใส่ก็โกวาที่ฉันไม่ได้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ ยังไงพอใจยัง สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะผมมีงานใหญ่นะฮะผมจะมาเป็นน้ำให้ปลาดุกนะทุกคนนะ
เคลียร์กระดูกหมูหน่อยอะ
ใช่ฮะโอ้แต่ก็
อีโก
มี
มาแล้วลูกจ้าชุดโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูอยากได้
ตัวป่วนนะ ปานเงียบทำงานอะไรเนี่ยเสียงดัง
โกโกวาเหรอ
อะไรของปานไม่รู้
มาแล้วลูกจ้าชุดโกวาที่หนูอยากได้
ยัง
น้ำหมดแล้ว
เอาละครับวันนี้เรามาเปลี่ยนน้ำปลาดุกนะฮะแล้วเราก็มีตัวจุ้นประจำเรื่องนะทุกคนนะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกวาที่หนูอยากได้
ไม่จบอุ้ย
เนี่ยปลาดุก
ไม่โตเลยสุด
โอ้โหดูสิครับเพื่อนๆมันตัวใหญ่มากกว่าแต่ก่อนนะฮะตอนที่ผมเอามาเลี้ยงแรกๆเนี่ยตัวเล็กกว่านี้อีกนะเนี่ย
มีก้อย
มันใหญ่ขึ้นมากเลยนะ
มีตัวเล็กกว่าแต่ก่อนอีก หนูเห็น
มันจะกระเด็น
มันมีตัวเล็กหนูเห็นอ่ะมันมีตัวเล็กเด็กกว่าแต่ก่อนอีกอะ
นี่ฮะตัวใหญ่ขึ้นมากครับแต่ละตัวเนี่ย
ปิดจมูกไหม
เหม็นอ่ะ เนี่ยปลาดุกจิ๋วสองตัว
ปลาดุกน้อย
อยู่ของจริงเฮ้ยไซนี้ยังอยู่วะมันอยู่คอกเดียวกันเนี่ย
ฮะ เฮ้ย
นี่
มันเล็กอะ
ในนี้มันยังมีอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวบอกกันลูกมันนะ
เหมือนไซส์ตอนที่ซื้อมาเลยอะ
เออ
ป้ามันจะมีลูกได้ไงตัวแค่นี้
มันแกนหันเหลือไม่โตอ่ะ
โดนแย่งอะ
อู้นี่ไงตัวใหญ่สุด
โดนแย่งมันโตไม่เท่ากันโดนแย่งมา กินไม่ทันเขาดิ
ไม่ทัน
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกวาที่หนูอยากใส่โกวาที่หนูอยากใส่ก็โกวาที่ฉันไม่ได้ ลูกสาวเราว้าวลูกสาวเราเฮชุดโกวาทำไมโคตรเท่เจ๊ก็แอบใจ
ข้างบ้านเขาว่าน้องปานเสียงดัง
อันไหนร้องเนี่ยร้องให้จบดิ
มาแล้วลูกเราเอาเข้าที่หนูร้องเป็นนะ
อ่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูอยากใส่ก็โกวาที่ฉันไม่ได้
น้องแค่นี้อย่างปานคนคนมาอีกแล้ว
ลูกสาวเราว้าว พี่ชายเราเฮ
อุ้ยตัวใหญ่
ลูกชายเราเฮ
เฮ้ย
ชอบแอล
เอาเงียบเงียบ
ไม่ได้ฟังเลยเอาไป
เดี๋ยวดูตัวใหญ่สุดก่อนนี่
มีแล้วมีตัวใหญ่โผล่แล้ว
เฮ้ย ไม่จบเลยโกวาวะ
ไม่จบน้องปาน
เด็กมันฮิต
แล้วเสียงดังเลยนะ
กันเหลือเกินไอ้โกวาโกวาเนี่ยฮะ
ไม่รู้อะไร
โอ้โห
โกวา
โกโกวา
อะไร
โกโกวา
ยังไม่จบ
นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของในโอ่งนะทุกคนนะยังเหลือเยอะอยู่เหมือนเดิมเลยนะตอนนั้นนะที่เราซื้อมาก็ประมาณ200ตัวนะตอนนี้ไม่รู้เหลืออยู่กี่ตัว
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะ
อ่าฮะ
เยอะอยู่นะ
ก็เยอะเนี่ย
เออใช่ต้องล้างขี้ฝุ่นแล้วก็ ลงไปในโอ่งเหมือนเดิม โอ้
โอ้ดูฮะดูฝุ่นนะอันนี้น่าจะเป็นขี้ปลาดุกนะใช่ปะ
เศษอาหารไม่กินแล้ว
นะอาหารที่เหลือ เดี๋ยวผมนะครับจะลองนับดูหน่อยนะฮะว่าจะเหลือสักกี่ตัวนะ
อือหือโอ้โห
นี่นะหลุดออกมาตัวหนึ่ง
ตักอย่างนี้เหรอ
สักนี้เลยฮะกันเงี้ยงครับผม
หนึ่ง
นับดีๆนะ
สอง
โอ้โห น่าจะเหลือกี่ตัวเนี่ยใบเตย
สามสี่
คิดว่ากี่ตัวของวัน
ห้าสิบ
50
100ได้ไหม
น่าจะเกินนะ
ห้าหก
8 9 10 11 12 17 18 19 50 51 71 72 73 74 75 76 129 130 131 ตัว
เท่าไหร่นะ
131 ตัวครับจาก200 ตัวนะฮะนี่ก็ผ่านไปหลายเดือนแล้วนะก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะ
เออเยอะนะ
โอ้ยประสบความสำเร็จอยู่นะ
ยังเหลือเกินครึ่งอยู่เลยครับผมวันนี้นะภารกิจเปลี่ยนน้ำให้บ่อปลาดุกของเราก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะทุกคนนะและปลาดุกของเราก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะหลังจากที่ผ่านไปหลายเดือนนะครับไม่รู้นะกี่เดือนแล้วใครจำได้บอกกันหน่อยนะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
มันนานแล้วทุกคนโตขึ้นเยอะนะผมนี่ก็ภูมิใจมากนะที่เห็นมันตัวใหญ่ขึ้นนะวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครรักน้องใครชอบน้องปลาดุกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับผม
น้องเผือกนะ
ใช่ฮะปลาดุกเผือก
ปลา ดุกเผือกน้องเผือก
น้องปลาดุกเผือกน้องเผือก <laughs> วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับทุกคน
มาแล้วลูกจ๋าโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูได้
โกโกวาที่หนู ใส่โกโกวากินิสึนี่ดาขอ
สาวเรา
<laughs> มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ขอแล้วแม่
ไม่ใช่แล้ว อ้าวเฮ้ยมาแล้ว
<laughs> มาต่อด้วย
<laughs>